แว่นตา IC! Berlin แบรนด์กรอบแว่นตาระดับ high-end จากประเทศเยอรมนีค่ะ โดยมีเนื้อวัสดุ stainless steel ที่มีส่วนผสมของคาร์บอน โครเมียม ไอรอน และนิกเกิล เพื่อให้กรอบแว่นมีความแข็งแรงทนทานและยืดหยุ่นสูง โดยจุดเด่นของตัวกรอบแว่นจะนำวัสดุของ stainless steel มารีดบางให้เหลือเพียง ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรค่ะ และดีไซน์ขาแว่นกับตัวกรอบแว่นให้สามารถประกบกันได้โดยไม่ต้องใช้น็อตหรือสกรูเพียงตัวเดียว ให้แว่นมีความแข็งแรงทนทานและยืดหยุ่นสูง สามารถสวมใส่ได้ในทุกๆสถานการณ์ การออกแบบของขาแว่นปัจจุบันมีอยู่ สาม แบบลักษณะดังนี้ค่ะ ส่วนแป้นจมูกจะถูกห่อหุ้มด้วยเนื้อวัสดุ ที พี อี จะช่วยป้องกันการระคายเคืองสำหรับผู้ที่มีอาการแพ้โลหะ สีของกรอบแว่นจะใช้วิธีการพ่นสีลงไปบนพื้นผิวของวัสดุ ทำให้สีทนทานไม่หลุดลอกและไม่ซีดจางค่ะ เห็นได้ว่าทั้งดีไซน์ วัสดุ และแนวคิดของผู้ผลิตมีความทันสมัยเป็นอย่างมาก ทำให้แว่นไม่ดูเชยหรือเอาอีกต่อไป หากท่านใดสนใจ สามารถเข้ามารับชมกรอบแว่นได้ที่ Mattaya Vision Center ทุกสาขาได้เลยค่ะ